อ่ะ เริ่มต้นกันใหม่ หนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
นี่หนุ่มโสดจากประเทศเพื่อนบ้าน เอางี้ เรามาทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ดีกว่า อยู่ที่ สปป.ลาว เขาเป็นใครมาจากไหนทำอะไร
เฮ้ย
และระยะทางที่ไกลกันจะเป็นอุปสรรคในความรักหรือไม่ สาวๆ ครับ อย่ามัวมองเขาจนเคลิ้มจนลืมดับไฟได้ทุกเมื่อนะครับ
Lau mơ gra mơ nham mơ jur kal ku ah. Nham mơ dan kơ ni jur kal.
ມາເດີ ມາເດີ ມາຈຸບກະນະ. ຮຽງກະເปิ้ນແຍະ ເปิ้ນມັກ ກຳລັງມາລະເລືອ.
ນີ້ແນ່ ບາໄທກຶນຕົງ
ນີ້ຮຽງພໍ່ຄົວນະ ກຳລັງຈະຄົວ.
ກະແກ້ວ
<coughs>
ถ้าชอบผู้ชายคนนี้ให้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ชอบ ดับไฟ
เอาสิ มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายลาวคนนี้ ไม่มีใครปิดไฟเลย โอ้โหย
โอ้โห ตายแล้ว
แซ่บหลาย โอ้ย
บอกเลยตอนนี้ที่ สปป.ลาวเฮเลยนะ แฟนรายการเราเยอะนะ เปิดไฟโดยพร้อมเพรียงกัน
โอ้โห
คุณรู้สึก ไม่อวยพรปีใหม่นะ ไม่เอานะ อ่ะ คุณเปิดไฟไว้เอื้อน คนนี้ดียังไงอ่ะ
แบบตั้งแต่เปิดกับสวยมานะ มันรู้สึกแบบ
ปัง มันปัง
มันปังมาก มันปังแบบ
มัน
ขนาดหนุ่มเกาหลีว่าแบบงานดีแล้ว หนุ่มลาวนี่แบบไม่ใช่ย่อยเลย
ไม่ใช่ย่อย
ใช่